สการครับปู่
กราบ
จ้า
กราบ
นมัสการคร
เจริญพรจ้า
นมัสการครับ
ับ
ครับวันนี้จะมาตามแนวทางความฝันของหลวงปู่
วัดป่า
วัดป่าห้าร้อยงวดนะครับ
ห้าร้อยงวด
ครับปู่มีนิมิตฝันอย่างไรครับปู่พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
อ่าเมื่อคืนก่อนเนี่ยนะ รู้สึกว่าฝันเนี่ยมันแปลกอ่า มีพระอยู่ หนึ่งรูป เดินเดินไปแต่มีญาติโยมจูงจูงไปลง ลงบ่อน้ำบ่อนะ บ่อน้ำสร้างนะ
อืม ครับ
น้ำสร้างนะนะ ให้ลงก็ลงลงปุ๊บไปเลยแต่น้ำมันใสใช่ไหม
ครับ
ท่านก็จมไปเลยจมลุบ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 ท่านก็โผล่มาอีกทีหนึ่ง
ครับ
โยมไปจับลงไปอีก
อ่ะ
จับลงไปอีกทีนี้หายเงียบไปในบ่อในบ่อน้ำนะ เอ้าทำไมทำนั้นนะพระหมด หมดบุญแล้วเนี่ยรีบรีบลงไปช่วย ดำไปไปช่วยจับพระขึ้นมานะไปนอนบนแคร่นะท่านโยมนะ
ครับ
เอาพระไปนอนบนแคร่ อ้วกน้ำออกมาทั้งหมดเลยในปากออกโอ้
อืม
ฟื้นขึ้นมาเลย
ครับ
อุ้ยเกือบตายเหมือนกันนั่นนะพระ
อืม
ก็อาตมาก็ว่าพระมันนาม นามแปดใช่ไหม
ก็
อ่าพระนามแปดทีนี้ ให้น้ำบ่อเนี่ยบ่อน้ำสางอะนะ
ครับ
มันก็เป็นศูนย์ใช่ไหม อาตมาก็ตี ศูนย์เจ็ด กับศูนย์แปดอะไรศูนย์ห้าอะไรตรงนั้นอ่ะ
น้ำสางมันเป็นกลมๆดิ
อ่า
เจ็ด
ปู
อ่าเป็นกลม
ศูนย์ห้า
ก็เลยตีเป็นศูนย์
ๆอ่าไปเป็นศูนย์ งวดนี้ ศูนย์จะมาอีกแล้ว
วันที่ศูนย์จะมา
งวดนี้ศูนย์จะมาอยู่แล้ว
อ่างวดจะมาอีกแล้วศูนย์ เขานั่นก็นั่นนั่นตีเป็นศูนย์
ปู่ปู่ตีได้เจ็ดศูนย์ห้ากับ
อืม
อ่า
ศูนย์ศูนย์สาม
อ่านั่นแหละ
อ๋อครับ
อืม ก็งวดก่อนก็ฝันว่าเขา เขามาบอก ศูนย์หกศูนย์เก้า อ่าญาติโยมก็ไปตีลังกาเอา จะได้เป็นศูนย์หก
ครับ
อืม วันนี้ฟังคล้ายๆกันก็น่าจะไม่พลาดนะว่าไอ้ เรื่องฝันเนี่ยนะ ฝันได้เลขศูนย์มาตลอดเลยคุณโยมนะ
ครับ
เมื่อคืนก็ฝันได้ศูนย์เหมือนกัน
อืม
อืมน่าจะศูนย์จะมานะ
ศูนย์ ศูนย์มาแรงปะความ
อ่ามาแรง
ในความฝันของหลวงปู่เด้อทุกคน
ไปตัดเอานะคะ
นะครับฝัน
เอฟ ซี ไปตัดเอาเอง
อย่าลืมกลับไปกลับมานะนั่นนะ เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้านะ
ไปตัดสองตัวด้วยนะปู่
เออตัดนะเออนั่นนะ
เลขว่าหลายตัว
อืม
มีแค่นี้แหละ
ก็ลืมทุนอย่าลืมทุนศูนย์ด้วยนะสามศูนย์ศูนย์อะไรเนี่ย
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เคยออกนะปู่เนาะ
ศูนย์ศูนย์ก็เคยออก
เฮ้ย
ศูนย์เคยออกนะ
เออนั่นแหละ
เคยออกเคยออก
ศูนย์ศูนย์อ่ะ
อ่านั่น
ศูนย์ศูนย์อย่าลืมไปค่ะ
อ่า
โยม ดึงแขนพระลงบ่อน้ำ
อ่า พระก็จมลงน้ำ
พระก็จมลงน้ำ
สำลักน้ำจน
สำนักน้ำ
อ่า
บ่อก็บ่อเป็นวงกลมใช่ไหมปู่
บ่อวงกลม
วงกลมก็ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
ห้าศูนย์นั่นแหละ
พระก็นามเจ็ดนามแปดปู่เอาเจ็ด
อ่า
พี่น้อง ปู่ตีให้ตามนี้แล้วก็เอาตามนี้แล้วเนาะ
อ่าอ่าใช่
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สาม
ปกติถ้าอาตมาสวด คาถาจำหวยเนี่ยมันไม่พลาดนะคุณโยมนะ
อืม
มันงวดที่แล้วเนี่ย ก็บอกศูนย์ศูนย์เก้านะ
ครับ
มันก็ตีลังกาเป็นศูนย์หกอะไรเนี่ย โดยมากถ้าวันไหนวันวันพระ สวดคาถาจับหวยเนี่ย มันจะได้
อืม
ด้านด้านด้านตามเป้าหมายเลย
ครับ อันนี้ปู่สวดหรือยังครับผม
อ่าสวดเมื่อคืนนี้สวด
สวดจับไว้แล้วใช่ไหมครับ
สวดจนง่วงเลยหาวเงาเงา
ครับครับ
รับไปว่า
สวดจนง่วงเลย
สวดจับตัวเลขใช่ไหมปู่
อ่า
จับตัวไหนเนาะอยู่แล้วยัง
นี่แหละจับนี่เนี่ยนี่นี่นี่
เจ็ดศูนย์ห้ากับ
ไปเลยสองตัว
เจ็ดศูนย์ห้าเนี่ย
ศูนย์ศูนย์สามนี่เนาะผมเขียนแล้วปู่
อ่า ตรงนี้เลย
ครับถ้าถ้าสองตัวนี่ปู่ ชอบตัวไหนครับถ้าถ้า
เนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ย
สองตัว
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าเนี่ย
ถ้าเป็นสองตัวปู่
ถ้าเป็นสองตัว
เสียงรัวก็ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดเนี่ย
ศูนย์ห้ากับศูนย์
ห้า
ศูนย์ห้า
เจ็ด
กับศูนย์
อืม
ศูนย์เจ็ด
เจ็ด
ครับ
ตัวกันศูนย์สามนะคะ
เอา
แล้วก็ศูนย์ศูนย์
เขียนไว้สักนิดนึง
ตัวสองตัว
นี่
เจ็ดห้า
นะ
เอาให้หมด
เอาเจ็ดห้าด้วยบ่
อ๋อเออเออ
กับศูนย์สามศู
อ๋อ
<laughs> เอาต้องเอาให้หมด
นย์ศูนย์
อืม
ศูนย์สามก็ศูนย์ศูนย์เลยตัดเบิดโลดนะ
เออ เออ
เอา
เลี้ยงเอานะ
ศูนย์สาม
เออตัดเลยเออนั่นนั่น
อ่าศูนย์สามก็
มืออาชีพเลยตัดเลยทำเรียบร้อยไปเลยเออ
ศูนย์สามกับศูนย์ศูนย์แค่นั้นจบเลย
อ่าใช่
แม่นเลขว่าหลายตัวซ้ำ
เออนั่นเนี่ย
อืม
นี่แน่เออนั่น
นี่เนี่ย
แต่ปู่บอกชอบตัวนี้ต้องวงกลมหน่อย
อ่า
ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าอันนี้ขีดเส้นใต้
ฉันตาย
อ่ะ
เพราะว่าไอ้ศูนย์เจ็ดมันองค์ประกอบตรงที่ เลขสูตรด้วย
ครับ
อ๋อ
อืม
มัน
มันไปตรงกับเลขสูตรคำนวณของปู่ด้วย
อ่า อ่าใช่
ถ้าเข้านี่ก็เป็น งวดที่ห้าร้อยสามใช่ไหมปู่
ใช่ใช่
โอ
เข้ามาแล้วห้าร้อยสองงวด
้ เออ
ถ้าเข้าอีกงวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าร้อยสาม
ห้าร้อยสาม
แต่ปู่ปู่หยุดมา
พักหนึ่ง
พักหนึ่งเพิ่งเพิ่งจะมาเริ่มปล่อยปีใหม่งวดแรกก็
ใช่
เจ็ด
ศูนย์
เจ็ดศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หก
อ่าสามตัวตรงๆเลยนะครับอ่าสำหรับงวดนี้ก็ถือว่าเป็น งวดแรกที่เราได้มาถ่ายทำปู่เนาะ โชว์เลยตัวเขียนแล้วไหม
โชว์เลย
ห้าร้อยงวด งวดนี้เป็นงวดที่ห้าร้อยสามนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อ่าสำหรับความฝันปู่ก็เล่าให้ฟังแล้วก็ตีเป็นตัวเลขออกมานะครับได้เจ็ดศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์ศูนย์สามแค่นี้นะครับสองหาง ส่วนตัวเล็กๆที่แอดมินเขียนให้นะครับมีศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า เจ็ดห้า ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์ศูนย์อันนี้ตัดมาจากสามตัวที่ปู่ตีออกมานะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นเบอร์โทรของ ปู่หลวงปู่นะครับ เผื่อท่านใดอยาก โทรเป็นการส่วนตัวกับหลวงปู่นะครับ ก็โทรได้ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด เจ็ด สี่ เก้า แปด ห้า นะครับเห็นหลวงปู่บอกว่าอยากจะ สร้าง รูปปั้นเนาะช้างสามเสียนนะครับหนึ่งคู่นะครับ ถ้า เอฟ ซี มีโชคมีบุญวาสนาเนาะมีโชคมีลาภก็ อยากร่วมทำบุญนะครับ
เออ
โทรหาปู่โดยตรงได้เลยนะครับ หรือว่าจะอยากได้ตัวเด็ดๆก็ โทรมาเป็นการส่วนตัวได้เนาะปู่เนาะ
อ่าโทรมายินดียินดีต้อนรับนะ
ครับผม
ยินดีแนะนำ
ครับ แนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ มักจังค่อยเอาบ่มักกะผ่านๆนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ กราบนมัสการครับหลวงปู่
กรรมการครับ
ให้พรก่อนนะ
รับพรบ่ปู่เอาปู่จะให้พรรับพร
อ่า
อ่ะครับพัน
ก่อน
อ่าขออภัยนะคุณโยม เอฟ ซี ทุกคนนะ คุณโยม ยูทูบ ที่นั่งตรงนี้ทุกคนนะต่อไปจะรับพรนะ ขอให้ เอฟ ซี ทั้งหญิงทั้งชายทุกคน จงโชคดีมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่และการงานอุดมสมบูรณ์พูนสุขสำเร็จเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติให้แก่คุณโยม เอฟ ซี ทั้งหลายทุกคนทุกท่านด้วยเทอญนะคุณโยม จงหายจากทุกข์ มอคุณโยมจงหายจากโศก พุทธคุณโยมจงหายจากโรคทาคุณโยมจงหายจากภัยไข้เจ็บ ยะคุณโยมจงหายจากเคราะห์สนิทจังไร พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทธพุทโธพุทธังปกปักรักษาคุ้มครองโยม เอฟ ซี ทั้งหลาย ธรรมะธรรมโมธรรมังปกปักรักษาคุ้มครองคุณโยม เอฟ ซี ทั้งหลาย สังฆะสังโฆสังฆังปกปักรักษาคุ้มครอง เอฟ ซี ทั้งหลายขอคุณโยม เอฟ ซี ทั้งหลายจงโชคดีมีทรัพย์ศีลแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาล่องลอยมาสู่ เอฟ ซี ทั้งหลายทุกคนทุกท่านด้วยเทอญสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ